Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast ซีรีส์พิเศษนะครับ SME Wins Beside Your Win นะครับสนับสนุนโดย dtac Business ครับ ก่อนหน้านี้ทั้ง2 EP เนี่ยนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องของการจัดการองค์กรนะครับการจัดการระบบการทำงานกันไปแล้วนะครับไม่ว่าการจะเป็นการทำให้องค์กรนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หรือว่าการพัฒนาความเข้าใจเรื่องของ Hybrid Work นะครับ แน่นอนว่าเรื่องระบบเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แต่แน่นอนเหมือนกันก็คือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคนที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปนั่นเองนะครับก็คือคนในองค์กรของเราพนักงานของเรานี่แหละนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเรื่องคนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็มีความยากอยู่ในหลายระดับเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่เราเคยได้ยินกันมาเสมอนะครับว่าพนักงานเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กร ซึ่ง ก็คือเรื่องที่ถูกต้องเลยเพราะว่าถ้าไม่มีพนักงานนะครับก็ไม่มีองค์กรองค์กรไม่มีอะไรนอกจากพนักงานที่อยู่ในนั้นนะฮะเพราะว่าเขาต้องเป็นคนที่รันธุรกิจต่างๆไปนั่นเองนะครับ สำหรับ พนักงานแต่ละคนเนี่ยนะฮะที่เรารับเข้ามานะครับที่อยู่กับเรามาเนี่ยนะฮะ จริงๆเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่เยอะนะฮะ ตั้งแต่เราจะเทรนเขาให้รู้เรื่องบริษัทเขาทำงานได้เก่งขึ้นนะฮะจนกระทั่งเขา เรียกว่ามีความสามารถในการตัดสินใจที่ดีเพราะฉะนั้นพนักงานแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเสียไปนะครับและการที่พวกเขาจากไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สูญเสียทรัพยากรไปนะก็ต้องมาเริ่ม training กันใหม่มาอะไรกันใหม่ต่างๆนานาพวกนี้ นะดังนั้นเนี่ยเราก็ น่าจะนะครับนำ วิธีคิดเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขที่สุดนะทำให้อยากอยู่ที่สุดเนี่ย ทำให้เขาเหมือนกับอยู่แล้ว happy อ่ะนะฮะคนที่อยู่ happy ที่ไหนมันก็อยากอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะคือคนเราอยู่เรื่องความ happy นี่มันสำคัญมากจริงๆนะฮะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงความ happy เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเนื้องานอย่างเดียวละนะฮะมันจะมีเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตต่างๆนานาด้วยนะครับและสิ่งที่เราได้ยินกันเยอะนะฮะ ในช่วงหลังๆมาเนี่ยคือคำว่า burnout นะครับซึ่งเราเห็นคนเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ คือ burnout เนี่ยก่อนอื่นจะ ถ้าจะเดี๋ยวไปเล่าว่ามันคืออะไรในเชิงว่าเราเป็นแล้วเราจะเป็นยังไง แต่ว่าสาเหตุของการ burnout เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องอาการหมดไฟเนี่ยมันมาจากเรื่องธรรมชาติของธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงเร็วด้วยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ อ่ะ WHO นะครับองค์การอนามัยโลกก็บอกว่า burnout เนี่ยคืออาการที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังที่เกิดจากการทำงานที่จัดการไม่ได้ นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปเจาะเหตุผลลึกๆกันเลยว่าทำไมถึงเกิดอาการ burnout นะครับ แต่ว่าภาวะนี้เนี่ยถ้าเรากำลังเป็นหรือสงสัยว่าจะเป็นเนี่ยเราลองเช็คตัวเองแบบ ง่ายๆก่อนก็ได้นะฮะ ข้อมูลในเว็บของ Health Guide เนี่ยเขาแบ่งสัญญาณของภาวะ burnout เนี่ยเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกเนี่ยคือ physical sign นะครับหรือสัญญาณทางกายภาพนะอันนี้ก็เช่นคุณรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลารู้สึกหมดแรงตลอดเวลารู้สึกว่าตื่นนอนมานอนก็เยอะนะนอนก็ไม่น้อยนะฮะอาจจะนอน 7-8 ชั่วโมงแต่รู้สึกเหนื่อย นะ อันที่2ก็คือภูมิคุ้มกันต่ำป่วยบ่อย นะครับอันเนี้ย ต้องคอยสังเกตตัวเองนะฮะคือจะมีคนที่ปกติไม่ค่อยป่วยแล้วอยู่ดีป่วยเนี่ยอันนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะมาจากเรื่องนี้ก็เป็นไปได้นะครับอันที่3ก็คือปวดหัว นะฮะปวดหัวไม่ใช่เป็นปวดหัวธรรมดาเป็นไมเกรนหรือมีอาการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับซึ่งมาจากอาจจะมาจากหลายสาเหตุออฟฟิศซินโดรมก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า burnout เนี่ยก็ทำให้เรามีอาการทางแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ4มีพฤติกรรมการกินและนอนที่เปลี่ยนไปนะฮะไม่กินเยอะเกินไปก็น้อยเกินไปนะน้อยกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมหรือ การนอนที่ปกติอาจจะเป็นคนนอนง่ายนะฮะตอนนี้ก็นอนยากนะฮะ แล้วก็สมมุติตื่นกลางดึกก็ไม่หลับอีกนะนี่คือเรื่องของ physical sign นะครับ อันที่2เรียกว่า emotional sign เป็นสัญญาณทางอารมณ์นะฮะ ก็มีได้หลายอย่างนะครับอันแรกนะฮะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลว นะฮะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมอยู่ดีเป็น failure ตั้งคำถามเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองว่าเอ๊ะฉันมีความสามารถในการทำงานจริงหรือเปล่านะครับ2ก็คือรู้สึกว่าไม่มีทางออกหมดหนทาง3รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว นะครับ4ไม่มีแรงจูงใจเลยนะฮะถ้าใช้คิดง่ายก็คือไม่มีแรงลุกจากเตียงตอนเช้าเลย นะครับ แล้วก็5ความพึงพอใจหรือว่าความทะเยอทะยานเวลาทำอะไรได้สำเร็จอะสมัยก่อนเราทำเรื่องนี้สำเร็จเรารู้สึก happy จังเลย ตอนนี้มันน้อยลง นะครับอันนี้คือสัญญาณทางอารมณ์นะฮะ สุดท้ายคือ behavioral sign นะฮะสัญญาณทางพฤติกรรม อันที่หนึ่งเนี่ยคุณอยากจะถอนตัวออกจากทุกอย่างรอบตัวคุณโดยเฉพาะเรื่องงาน นะครับแต่มันจะรวมไปถึงเรื่องอย่างอื่นด้วยนะครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับสองก็คืออยากอยู่คนเดียวไม่ใช่เป็นแนวแบบ introvert ว่าอยู่คนเดียวแล้วชาร์จพลังอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะอยากอยู่คนเดียวแบบ ไม่ต้องการจะ ยุ่งกับโลกนี้นะครับสามก็คือ ผัดวันประกันพรุ่งนะทำอะไรนานขึ้นกว่าเดิมนะฮะ สี่ พยายามหลีกเลี่ยงเวลาในการทำงาน นะฮะก็คือว่าคือโดดงานอะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ พอดูใน checklist นี้แล้วเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราโดนกันไปกี่ข้อบ้างนะครับ ก่อนเราจะไปคิดถึงว่าจะแก้ไขยังไงเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าต้นตอของมันคืออะไรแล้วจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราไปช่วยคนที่กำลังจะ burnout หรือแม้แต่กระทั่งตัวเราเองที่กำลังจะ burnout เนี่ย ก็อาจจะสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ Harvard Business Review เนี่ยมีarticle มาอันหนึ่งนะฮะเขาพูดถึงสาเหตุหรือว่าต้นตอของการ burnout เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 อันด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งคือจำนวนงานนะฮะ จำนวนงานเนี่ยโดยปกติเนี่ย เราก็พยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีงานเท่าๆที่เขาทำไหว นะ หรือว่าเวลาเรารับงานมาเราก็จะรับงานมาเท่าๆที่เราทำไหวนะครับ พอมันไม่เยอะ ไม่น้อยจนเกินไปเนี่ยมันก็หนึ่งก็คือมีอะไรทำไม่เบื่อสองก็คือสามารถจัดการเวลาได้นะฮะเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น แต่เมื่อไหร่ที่งานมันโหลดมากๆนะฮะ งานมันโหลดมากแป๊บๆไม่เป็นไรแป๊บๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามันนานทอดยาวไปเรื่อยเนี่ยมันคือความเหนื่อยล้าสะสม แล้วเนี้ยก็ส่งผลต่อการ burnout ได้อันนี้เป็นการ burnout สาเหตุที่คนนึกถึงเยอะที่สุดนะครับ อันที่สองคือขาดอำนาจในการควบคุมนะ ในกรณีนี้คือไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับต้องรอ คนอื่นตลอดเวลาหรือบางทีมันเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าหัวหน้าต้องการให้พนักงาน standby ตลอดเวลานะครับหรือการลำดับความสำคัญของงานที่เปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับทำให้ไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างนะครับ หรือการที่ทุกอย่างดูเยอะดูผิดที่ผิดทางไปหมดรู้สึกเราเองในฐานะพนักงานควบคุมอะไรไม่ได้เลยมันก็จะเครียดแล้วก็กดดันนะฮะ อันที่สามคือเรื่องผลตอบแทนนะครับ คือผลตอบแทนก็คือทุกอย่างแหละนะฮะเงินเดือนต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยไม่แมทช์กับความพยายามและเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาได้ทุ่มเทไปนะฮะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำนั้นมันไม่คุ้มค่านะครับ4นะฮะบางทีเนี่ยการ burnout ไม่ได้เกิดจากงานแต่ว่าเกิดจากคนก็มีเหมือนกันนะครับสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยที่ไม่เอื้อนะฮะพนักงานแน่นอนเราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงานได้นะฮะหัวหน้าอาจจะเลือกลูกน้องได้แต่คุณก็เลือกเพื่อนร่วมงานทุกคนไม่ได้อยู่ดี นะหรือว่าเจอคนที่ toxic มากๆในที่ทำงานก็อาจจะ burnout ได้เหมือนกันนะครับ5คือความเท่าเทียมนะฮะการไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในที่ทำงานก็จะทำให้คนท้อได้นะครับ เหมือนกับว่าแบบทำไมถึงไม่เคยชมฉันเลยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมงานเราถึงไม่ได้รับความสนใจเลยไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็สำคัญทีเดียวนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาใหญ่กว่าที่คิดได้นะฮะอันนี้หัวหน้างานต้อง aware เรื่องนี้ไว้นะครับ อันที่6คือเป้าหมายไม่ตรงกันนะฮะบางทีเนี่ยเป้าหมายหรือว่าคุณค่าที่พนักงานยึดถือกับสิ่งที่องค์กรยึดถือไม่ตรงกันก็ทำให้แรงจูงใจในการทำงาน ก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ และเมื่อพนักงานเกิดอาการ burnout เนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานย่อมลดลงนะครับและคุณภาพงานก็จะลดลงไปด้วยซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีต่อองค์กรอย่างแน่นอน ทำให้จากเหตุผลอาการและ เหตุผล สาเหตุที่กล่าวมาเนี่ยองค์กรในฐานะผู้เป็นนายจ้างและเป็นผู้ดูแลพนักงานต้องช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้เขานะครับ วิธีการแรกที่สามารถปรับได้จากฝั่งองค์กรเลยก็คือว่าการทำให้มีสุขภาวะหรือว่าความเป็นอยู่ที่ดี และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร เมื่อเราได้เน้นย้ำสิ่งนี้ภายในองค์กรเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการสนับสนุนให้พนักงานมีชีวิตการทำงานที่ดีนะครับพร้อมกับมีความเป็นอยู่ที่ดีให้แต่ละคนสามารถบริหารจัดการเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นระยะการทำงานเวลาพอดีนะฮะสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ยืดหยุ่นนะครับและสนับสนุนให้พนักงานได้ลาพักร้อน นะฮะด้วยนะครับ พนักงานหลายคน แทบไม่เคยลาพักร้อนเลยนะฮะคือมันยุ่งมากมีนะฮะผมรู้จักคนหลายคนที่เป็นแบบนี้นะครับ สองคือมีการสื่อสารอย่างเปิดเผยภายในทีมนะครับ บางทีการสื่อสารภายในทีมเนี่ยนะฮะถ้ามันน้อยเนี่ยนะฮะความเครียดจะเกิดขึ้นได้ง่ายง่ายๆเลยจากเรื่องที่เขาไม่รู้ครับไม่รู้ว่าหัวหน้าต้องการอะไรไม่รู้ว่าบริษัทต้องการอะไร ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปเป็นยังไงบ้างนะครับดังนั้นการเป็นหัวหน้าที่ดี หนึ่งในเรื่องที่ต้องทำคือสนับสนุนให้เกิด transparency หรือการพูดคุยอย่างโปร่งใสนะฮะ อัปเดตเรื่องต่างๆแบบทันการแล้วก็โปร่งใสแล้วยังต้องสนับสนุนคนภายในทีมให้พูดคุยกันเองด้วยนะครับเพื่อสร้างความเชื่อใจและมั่นใจต่อกันซึ่งก็จะช่วยลดความเครียดและเป็นการสร้างความสบายใจในทีมไปพร้อมๆกันและอีกสิ่งหนึ่งเลยคือหัวหน้าต้องไม่ใช่คนที่ให้ feedback คนเดียวแต่ต้องเปิดใจรับ feedback จากพนักงานเช่นกันนะครับ เปิดโอกาสให้พนักงานได้พูดคุยถึงรูปแบบการทำงานสภาพกายสภาพใจตอนนี้นะครับปัญหาต่างๆเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆนาเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่หัวหน้าจะสามารถจัดการงานของพนักงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือให้เขาฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้นะครับ สุดท้ายครับปัญหา burnout เนี่ย ส่วนมาก มันจะมาจากเรื่องงานที่มากเกินไปเร่งเกินไปหรือว่ามีโปรเจกต์ขนาดใหญ่ติดกันมากเกินไปนะครับทำให้พนักงานไม่ได้พักผ่อนแล้วเกิดความเครียดนะ หรือบางทีเนี่ยมันก็ อาจจะมาจากสิ่งที่รู้สึกว่าพนักงานไม่สามารถควบคุมชีวิตอะไรตัวเองได้เลยเนี่ยนะเพราะว่าเรื่องมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ในข้อนี้เนี่ยผมอยากแยกเป็น2ประเด็นนะฮะ ประเด็นแรกเนี่ยหัวหน้าจะต้องมีการมอนิเตอร์การทำงานของพนักงานอยู่ตลอดเวลาดูว่าพวกเขามีปริมาณการทำงานที่เหมาะสมหรือไม่นะครับมีตารางงานที่แน่นเกินไปหรือเปล่านะฮะเมื่อหัวหน้าดูแล้วเนี่ยก็ต้องปรับงานให้เหมาะสมนะครับไม่แน่นไม่หนักจนเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหวนะฮะ คือบางคนเนี่ยทำงานดีนะหัวหน้าก็จะอัดงานไปไอ้อย่างเงี้ยต้องระวังนะฮะ ประเด็นที่2นะครับแน่นอนว่าในโลกของการทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงที่งานเยอะแหละนะธรรมดาเราก็ต้องมีช่วงที่งานเยอะนะฮะเช่นโปรเจกต์สำคัญมาหรือว่างานมีปัญหานะครับ ถ้าระบบการจัดการมันดีนะครับงานมันก็จะแค่หนักเฉยๆแต่ว่ามันก็พอจะควบคุมไปได้แต่ถ้าระบบการจัดการไม่ดีนะครับเอกสารรู้เต็มไปหมดเลยข้อมูลอยู่ไหนก็รู้หาไม่เจอ ควบคุมอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยนะฮะ จะเป็นเรื่องที่ทำให้คนเนี่ย burnout ได้ง่ายนะครับซึ่งปัญหานี้องค์กรช่วยแก้ได้นะครับผ่านการนำเครื่องมือที่เหมาะสมมาใช้นะครับเช่นแพลตฟอร์มการจัดตารางงานเวลานะครับแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลแบบออนไลน์และสนับสนุนให้พวกเขาใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยในการวางตารางของตัวเองว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างอะไรสำคัญอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลังอะไรงานด่วนอะไรไม่ด่วน นะครับ หรือบางทีลึกไปกว่านั้นเนี่ยเป็นการระบุเวลาไปเลยครับว่าเวลาไหนต้องการอะไรนะครับดูเหมือนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญหรือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนช่วยให้พนักงานจัดการเวลาได้ดีขึ้นลดการทำงานที่ไม่จำเป็นลงและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กรด้วยนะครับ เพราะมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถติดต่อระหว่างกันได้ง่ายนะครับไม่ต้องรอกันไปรอกันมานะฮะงานเสร็จแล้วก็จะได้ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลชุดเดียวกันได้โอ้โหอันนี้สำคัญมากเพราะว่า บางคนเนี่ย คือเขาเก็บข้อมูลของเขาไว้นะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้แชร์ให้คนอื่นพอข้อมูลมันไม่สมมาตรกันเนี่ยนะ มันก็เลยกลายว่าทำงานผิดไปหมดเลยนะครับการมีแพลตฟอร์มที่เหมาะสมก็เป็นปัจจัยที่ทำให้พนักงานทำงานได้ดีขึ้นและลดโอกาสการ burnout นะครับดังนั้นถ้าหากองค์กรไหนนะครับสนใจ Google Workspace เนี่ยทาง dtac Business เขาก็มีบริการให้เช่นกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เมื่อมันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็ผูกกับปัญหาอื่นเนี่ยก็ก่อให้เกิดความเครียดและกลายเป็นปัญหาใหญ่ให้กับพนักงานจนทำให้เขา burnout ได้ นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญที่องค์กรเนี่ยต้องกลับมาดูแลพนักงานให้ดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่อยากเสียพนักงานที่มีค่าของเราไปครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.